ที่เลข4ลงเป็นสีดำนะคะ44นะคะ6005นั่นเองนะแล้วก็จะเป็นเลขที่สอบของเรา เราก็จะไปดูเลขที่สอบของเรานะคะเลขที่สอบของเราก็คือเลขที่5เลขที่สอบนะ005 10001ก็จะต้องลงไปตามนั้นนะคะลงไปตัว10001นะเลขที่สอบนะคะลำดับที่5นะอันนี้คือนักธรรมชั้นตรีนะดูตัวหน้าดีๆเขียนชื่อนามสกุลของตัวเองด้วยปากกาสีน้ำเงินนะคะโอเคก็จะมีหน้าตาแบบนี้ถ้าใครสอบโทปีนี้สอบเอกปีนี้ก็จะเป็นหน้าตาแบบเดียวกันนะเสร็จแล้วตอนเช้านะคะจะมีการสอบแก้กระทู้สอบแก้กระทู้ธรรมจะมีทั้งหมด4วิชาที่เราจะต้องสอบทุกช่วงชั้นเลยจะมีทั้งหมด4วิชาฉะนั้นช่วงเช้าเนี่ยเขาจะให้ประมาณ3ชั่วโมงในการแก้กระทู้ซึ่งการแก้กระทู้เนี่ยถ้าใครสามารถผ่านเกิน 80% นั่นหมายความว่าแม้นวิชาพุทธประวัติวิชาวินัยเนี่ยเราจะตอบได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะถือว่าเป็นความรู้ทั่วไปแบบนี้ดังนั้นตัวนี้เราจะต้องเขียนให้ได้ตามรูปแบบที่เขากำหนดมานะคะเพราะแสดงถึงมันสมองของเราว่าเราสามารถอธิบายขยายความได้ขนาดไหนนะคะก็จะมีเลขที่ที่เรานั่งเมื่อตะกี้เห็นไหมคะเลขที่ตัวไหนเอ่ยนี่เห็นไหมเนี่ยเลขที่ตัวนี้เห็นไหมคะเลขที่ตัวนี้แหละเลขที่ตัวนี้แหละเนี่ย1001เนี่ย10001เนี่ยนะคะก็จะมาเขียนอยู่ตรงนี้นะเลขที่นั่งเลขที่สนามสอบถ้าเลขที่นั่งเลขที่1ก็ 01-10001 อย่างนี้นะคะแล้วก็ประโยคชั้นตรีวิชาเรียงความแก้กระทู้ธรรมแต่ก็จะมีพระอาจารย์จะมีคณาจารย์ในการมาคุมสอบนะดังนั้นก่อนที่จะทำข้อสอบเขียนให้ครบถ้วนก่อนนะอย่างน้อยชื่อนามสกุลของเรานะคะสนามสอบเลขที่สอบอะไรต่างๆเหล่านี้เพราะเวลาเขาเอากระดาษของเราเนี่ยไปตรวจข้อสอบนะคะเพื่อเป็นการไม่ให้เสียสิทธิ์เพราะเขาจะตรวจกับระบบคอมพิวเตอร์อย่างเดียวแล้วก็นั่งกรอกให้เสร็จภายในคืนนั้นดังนั้นนะคะก็จะกังวลกันเพราะว่าที่อาจารย์ไปคุมสนามสอบเนี่ยนะคะกว่าจะจบลงมันจะอยู่ที่ประมาณตีสามตีสี่นะคะตีสามตีสี่นะทุกปีไปนะบางที่ก็จะต้องนั่งตรวจดูก่อนว่าต้องนั่งอ่านถ้าเป็นแค่กระทู้ก็ต้องนั่งอ่านแต่ละคน แต่ละคนนู้นพูดถึง ดาวเทียมนู่นพูดถึงดราก้อนบอลนู่นพูดถึงเซเลอร์มูนไปทั่วเลยนะคะ แต่ถ้าสามารถนำมาหยิบยกเป็นประเด็น หรือเป็นไอดอลหรือเป็นผู้พิชิตหรือเป็นผู้มีความกล้าหาญอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แบบนั้นก็ไม่ว่ากันนะก็จะมีหน้าตาแบบนี้นะ สิ่งที่เราจะต้องเตรียมคืออุปกรณ์ในการเข้าห้องสอบก็คือดินสอ 2B น้ำยาลบคำผิดแล้วก็ปากกาสีน้ำเงิน ขอเพิ่มอีกอันหนึ่งเป็นไม้บรรทัดด้วยนะเอาไม้บรรทัดเข้าด้วยเดี๋ยวเราจะได้รู้ว่าเราจะเอาไม้บรรทัดเข้าทำอะไรนะคะเสร็จแล้วกรณีที่เราเข้าห้องสอบไม่ใช่ว่าส่วนมากเลยที่มีปัญหากันอย่าลืมว่าอาจารย์แต่ละคนเนี่ยเขามากันคนละที่อย่างเช่นอาจารย์เนี่ยต้องไปสอบที่ อีกโรงเรียนหนึ่งเขาจะเป็นคนเชิญอาจารย์ไปซึ่งอาจารย์ไม่รู้เลยว่าโรงเรียนนั้นเขามีกี่ช่วงชั้นเด็กของเขาเป็นใครอะไรยังไงแบบไหนเพราะอาจารย์เป็นคนไปแจกข้อสอบเฉยๆไม่ได้รู้ว่าห้องไหนมันอยู่ที่ไหนอะไรดังนั้นอย่าไปคิดว่าอาจารย์ที่มาคุมสอบนี่เขาจะรู้ทุกอย่างเพราะเขามีหน้าที่คุมสอบเท่านั้น นะเขาจะมีคุมสอบเท่านั้นดังนั้นหน้าที่ของเราก็คือไปตรวจดูรายชื่อตัวเองตัวเองมีชื่ออะไรอยู่ลำดับที่เท่าไหร่แล้วหมายเลขที่นั่งของตัวเองหมายเลขอะไรเขาจะเขียนไว้ที่สอบเลยนะคะให้เราไปตรวจดูรายชื่อของเราก่อน แล้วเขาจะบอกเองว่าชื่อนี้นามสกุลนี้สอบชั้นไหน สอบนักธรรมชั้นอะไรตรีโทหรือเอกและห้องไหนนะคะเมื่อตรวจรายชื่อดูเรียบร้อยแล้วดูลำดับเลขที่และเสร็จแล้วเมื่อดูลำดับที่เสร็จแล้วให้มาดูห้องของตัวเองไปดูว่าตัวเองนั่งอยู่ห้องไหน เหมือนกันนะคะให้ไปดูว่าตัวเองนั่งอยู่ห้องไหนเมื่อเสร็จแล้วก็รอฟังสัญญาณระฆังภาคเช้าอย่ารีบนะคะ3ชั่วโมงค่อยๆเขียนไปนะค่อยๆเขียนนะส่วนมากคนจะตกวิชานี้ค่อนข้างเยอะนะคะ วิชานี้มีความสำคัญยังไงตั้งแต่อาจารย์เรียนมานะตั้งแต่อาจารย์เรียนมาเนี่ยอาจารย์บอกได้เลยว่าเวลาเราเข้าสู่ระดับอุดมศึกษา ระดับอุดมศึกษาเนี่ยจะมีการทำรายงานส่งอาจารย์แต่ละรายวิชาอย่างเช่นอาจารย์ yasothara เนี่ยสอนปริญญาโทกับปริญญาเอกอย่างนี้เนาะอาจารย์ก็จะบอกนิสิตนักศึกษาว่า วันนี้อยากให้นักศึกษา อธิบายขยายความ ว่าด้วยเรื่องของความซื่อสัตย์ ว่าความซื่อสัตย์มีประวัติความเป็นมายังไง มีความสำคัญยังไง มีประโยชน์อย่างไร และสรุปมาด้วยพร้อมการอ้างอิง เมื่ออาจารย์พูดมาแบบนี้เสร็จแล้วปุ๊บอาจารย์ก็ออกไปเลย พวกเราอยู่ในห้องนั้นก็จะหานะคะ จะหางานเราเรียกว่ารายงาน ทำขึ้นมา มันก็จะเกิดจากการอธิบายขยายความ ดังนั้นการที่เราเรียนอยู่ในระดับอุดมศึกษายิ่งในยุคปัจจุบัน โดยส่วนมากจะเป็นการอธิบายขยายความ อธิบายขยายความ ถ้าสมมุติว่าทุกวันนี้มี AI เข้ามาช่วยทำงาน ครูสั่งอะไร อาจารย์ดร.yasotharaสั่งอะไรมา ฉันทำมาให้เลย ให้ AI มันทำให้ เธอรู้ไหมว่าอาจารย์เนี่ยเขาเก่งกว่า AI นะ เขาบอกว่า อ้าว เด็กหญิงกอ เธอทำรายงานนี้มาให้ฉัน โอ้ เนื้อหาดีจังเลย เธออธิบายให้ฉันฟังหน่อยหน้าชั้นเรียน ถ้าเราไม่สามารถไปอธิบายได้ ก็หมายความว่าเรื่องนั้นเราเป็นคนที่ไม่ได้ทำมาและไม่ได้เขียนมาถูกต้องไหมคะ ดังนั้นสุดท้ายมันก็จบอยู่ที่เรารู้เรื่องนั้นดีหรือไม่อย่างไร และก็สามารถอธิบายได้หรือไม่อย่างไร ดังนั้นวิชาความแก้กระทู้เนี่ยจึงถือว่าเป็นวิชาขั้นพื้นฐานของการเรียนทั่วทุกมุมของโลกนะคะ สุดท้ายไปไม่พ้นการเขียน อธิบาย การเขียนอธิบายนะคะ การเขียนอธิบายยากมากที่เขาจะให้เราเขียนกขคง เพราะมัน ง่ายเกินไป อ่านปุ๊บตอบ อ่านปุ๊บตอบ อ่านตึ๊บบอกนะ เขาก็เลยต้องการอยากให้เราอธิบายขยายความนั้นนะคะ เพื่อให้เราเกิดความเข้าใจนะ ทีนี้เรามาดูก่อนว่าทำไมเราถึงต้องเรียนวิชาธรรมศึกษา ธรรมศึกษานี่คืออะไร ง่ายๆเลย ธรรมศึกษานี่มีทั้งตรี ทั้งโท ทั้งเอก ตรีก็เหมือนปริญญาตรีน่ะที่เขาเรียกเนาะ ตรีก็เหมือนปริญญาตรี โทก็เหมือนปริญญาโท เอกก็เหมือนปริญญาเอก เป็นระดับอุดมศึกษานะคะ ตรีก็จะเป็นความรู้ความเข้าใจ โทก็จะเป็นการเริ่มเขียนงาน เอกต้องวิเคราะห์เป็น วิเคราะห์แล้วเอาไปสร้าง ตามหลักการและเหตุผลของตนเองเป็นนะ ไม่ว่าแต่จะเรียนในที่ไหนก็ตามทุกมุมของโลก ก็จะเป็นลักษณะตรีคือท่องจำ เรียนรู้พื้นฐาน โท คือเริ่มสร้างงาน คือเริ่มสร้างใบงานได้ เอกคือสามารถวิเคราะห์งานนั้นแล้วเอาไปใช้ได้ ถ้าจบตามกระบวนการนี้ก็ถือว่าเราเป็นบัณฑิตนั่นเองนะคะ ดังนั้นธรรมศึกษานี่ก็คือเป็นการเรียนการสอน นะในทางพระพุทธศาสนาหรือมีความเกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาไม่ว่าแต่จะเป็นเพศพระสงฆ์หรือเป็นเพศฆราวาสก็ตามนะคะถามว่าอาจารย์มันมีความสำคัญยังไงไปเรียนแบบนี้นะคะถ้าใครมีนักธรรมชั้นตรีชั้นโทชั้นเอกไปบางที่นะคะเขาบอกว่าถ้าใครเคยมีประสบการณ์ในการเรียนนะมากกว่าสายชั้นที่ตัวเองเรียนมาจะรับพิจารณาเป็นพิเศษนั่นหมายความว่าถ้านักเรียนเคยไปอบรมฝึกทักษะภาษาอังกฤษฝึกทักษะภาษาจีนเกาหลีญี่ปุ่นฝึกทักษะการขับรถจนได้ใบขับรถมอไซค์มาขับรถยนต์มาหรือไปฝึกทักษะในการอบรมครูในทศวรรษที่ 21 หรือไปฝึกทักษะ จริยธรรมในมนุษย์หรือไปฝึกทักษะอะไรมาก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการหาความรู้ในการฝึกทักษะในหลักสูตรสั้นๆ1วัน3วัน5วัน1เดือน1ปีก็แล้วแต่นะคะถ้าเวลาเราจบในสายชั้นนะอย่างเช่นเราจบปริญญาตรีแล้วเราจะไปทำงานถ้ามีในสถานที่ใดเขาเปิดทำงานเขาจะเขียนว่าถ้ามีประวัติการอบรมนะถ้ามีประวัติการอบรมจะพิจารณาเป็นพิเศษนั่นเองนั่นหมายความว่า เขาต้องการให้เราเนี่ยรู้มากกว่าที่เป็นอยู่นั่นเองนะคะการสอบมีกี่แบบมันมีอยู่ประมาณ2แบบด้วยกันก็คือ1อัตนัยข้อเขียนและอธิบายขยายความในภาคเช้านะคะที่เรียกว่าแก้กระทู้ธรรมและตัวที่2ปรนัยก็คือการในข้อที่ถูกต้องนะคะตอบในข้อที่ถูกต้องด้วยการทำสัญลักษณ์กากบาท กากบาทลงไปเรียกว่าปรนัยยะนั่นเองนะคะอัตตนัยยะนัยยะลักษณะสร้างรูปเหมือนอัตตะนั้นก็คือตัวตนนะนัยยะก็คือการสร้างขึ้นมาสร้างตัวตนขึ้นมานั้นหมายความว่าเราจะต้องถือปากกาแล้วก็เขียนตั้งแต่กอไก่ขอไข่คอขวดสร้างอักษรสร้างสรรค์อักษรขึ้นมาและให้อักษรมันเล่าเรื่องราวของเรานั่นหมายความว่าเป็นคำหมายความว่าอัตตะนะปะระเนี่ยปะระก็คือเชื่อมต่อเชื่อมต่อ ความเชื่อมต่อถูกต้องแม่นยำปะระหมายถึงอย่างนี้นัยยะคือสิ่งที่เราคิดไว้แล้วว่าสิ่งนี้มันจะต้องถูกต้องสิ่งนี้มันจะต้องเชื่อมต่อกับสิ่งนี้แน่นอนโดยการทำสัญลักษณ์ก็คือปรนัยก็คือการกากบาทก็ดีการกาถูกก็ดีติ๊กลงไปว่าที่เราอ่านโจทย์ตัวไหนแล้วตัวไหนมันถูกก็ตอบไปตัวนั้นเรียกว่าปรนัยบางทีมีครูเข้ามาถามเธอรู้ไหมอัตนัยแปลว่าอะไรปรนัยแปลว่าอะไรบางคนยังไม่รู้ความหมายของมันอีกก็มีว่าเฮ้ยมันคืออะไรวะปรนัยอัตนัยเนี่ยนะเคยเห็นครู yasothara มาบอกนะว่าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้โอ้เธอมีวิชาที่ลุ่มลึกมากเลยนั่นเองนะคะ การตีความนะคะการตีความเวลาคณะกรรมการเขาให้โจทย์เรามาเนี่ยโจทย์เรามาเนี่ยจะเป็นธรรมะสุภาษิตนะหนึ่งเรื่อง เราจะต้องแปล ความหมายของประโยคนั้นได้โดยที่เขาเขียนว่าปัญญาปัจโชโตโลกสมิงแปล ปัญญาเป็นแสงสว่างในโลกแล้วเราก็อธิบาย เราอธิบายว่า มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสนมีปัญญา เหมือนเป็นผู้ที่ขจัดความมืดบอดในตัวตนหรือมีปัญญาสามารถสร้างทรัพย์ได้ดังนั้นการมีปัญญาก็เปรียบประดุจดังว่าเป็นผู้ที่มีแสงสว่างในปัจจุบันและอนาคตนั่นเองนี่ก็คือคำแปลของมันแล้วก็การให้ความหมายตามหลักธรรมซึ่งมันมีอยู่แล้วนะคะและอธิบายตามมุมมองของผู้เขียนในแต่ละหัวข้อนั่นเองในการอธิบายหลักธรรมที่เกี่ยวข้องแล้วก็จะต้องมีความเชื่อมต่อกับหลักการและเหตุผล ให้เรายกเหตุผลขึ้นมานะถ้าปัญญาปัจจโตโลกสมิงระหว่างคนมีปัญญากับคนไม่มีปัญญาเนี่ยเป็นอย่างไรคนมีปัญญา เวลาเราให้คนที่เขาฉลาดไปกรุงเทพกับคนที่เขาไม่ฉลาดไปกรุงเทพถามว่าระหว่างสองลักษณะเนี่ยใครกล้าไปและไม่กล้าไป คนมีปัญญาจะกล้าไปเพราะอ่านออกเขียนได้รู้ไปที่ไหนพี่หนูจะไปสนามหลวง หรือไม่ได้ถามใครแต่ป้ายมันบอกอยู่แล้วสนามหลวงกี่กิโลกี่กิโลกี่กิโลแต่ไอคนมันไม่รู้เรื่องเนี่ยมันนั่งมันอ่านอะไรมันก็อ่านไม่ออก มันก็เหมือนกับไม่กล้าไปไหนเมื่อไม่กล้าไปไหนก็เกิดความมืดบอดใช่ไหมกลัวไปหมดเลยไปไหนโอ้ก็ขนาดว่าจะไปห้องน้ำขี้แทบเล็ดแล้วนะนั่งอยู่หน้าห้องน้ำแท้ๆอ่านไม่ออกว่านี่คือห้องน้ำนะเอาสมมติอย่างนั้นนะเธอก็จะปวดจนจะตายอยู่นั่นแหละหน้าเหลืองหน้าเขียวอย่างนั้นอุ้ยห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนวะห้องน้ำมันอยู่ตรงไหนทั้งที่ยืนอยู่หน้าห้องน้ำแท้ๆน่ะยังไม่รู้ว่านี่คือห้องน้ำอีกอย่างเงี้ย นั่นแปลว่ามืดบอดมากเห็นไหมคะนะแค่ว่าอ่านออกอย่างเดียวนะดังนั้นการอ่านออกเปรียบประดุจดังว่าเป็นคนมีปัญญานั่นเองดังนั้นเราต้องยกหลักการและเหตุผลและผลกระทบขึ้นมาว่าระหว่างคนมีปัญญากับคนไม่มีปัญญาเนี่ยเขาจะได้รับผลกระทบอย่างไร เขาจะได้รับผลกระทบอย่างไรอาทิเช่นคนไม่มีปัญญาจะมีผลกระทบอย่างไรต่อเขาในอนาคตคะหนึ่ง เขาจะเป็นบุคคลที่ลำบากมากในอนาคตเพราะไปทำงานที่ไหนก็ทำไม่ได้วันหนึ่งกำลังวังชาของเราไม่ได้โตขึ้นเป็นหนุ่มขึ้นทุกวันมันต้องแก่ไปข้างหน้าอะไรอายุเยอะไปข้างหน้าถามว่าถ้าเธออายุประมาณเข้า40แล้วน่ะเธอจะไปรับจ้าง ปั้นคะนาอย่างเงี้ย ปั้นคะนาเนี่ย1 เม็ดเขาให้เธอ300เนี่ยเธอขุดแค่3จุกนะเธอก็จะเป็นลมแล้วแหละเธอก็จะตายแล้วแหละกว่าเธอจะได้เงิน300เขาไม่ใช่เธอสลบไป5 ครั้งเหรอ มันไม่เหมือนคนหนุ่มๆที่เขาโอ้โหรีบขุดรีบเอาตังค์ใช่ไหมไอ้40แล้วขุดชึบทีเดียวโอ้โหเหงื่อไหลพรากเลยขุดครั้งที่2สลบเลยอย่างเงี้ยนะคะเป็นลมเลยแบบเนี้ยเธอไม่ได้เงินเขาแน่นอนแต่คนมีปัญญาเหมือนคุณครูเห็นไหมคะในยุคนั้นท่านมาสอบท่านก็ได้กลายเป็นคุณครูที่อยู่ในโรงเรียนฝนจะตกแดดจะออกฉันก็ทำงานอยู่ในร่มถึงเวลาเงินเดือนฉันก็รับเงินเดือนไปอย่างนี้เป็นต้นเศรษฐกิจจะเป็นยังไงก็ไม่ได้สนใจเพราะฉันได้รับเงินเดือนของฉันอยู่แล้วอย่างนี้เป็นต้นดังนั้นการที่เราอยากจะเป็นเหมือนคุณครูอยากมีแนวทางอยากมีอนาคตว่าเฮ้ยฉันไม่อยากไปทำงานตากแดดตากฝนฉันไม่อยากไปเป็นลูกจ้างใครอ่ะฉันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเองฉันจะต้องทำอย่างไรคนลักษณะกลุ่มพวกนี้เขาจะเป็นคนที่แสวงหาปัญญาอยู่ตลอดเวลาอย่างเช่นเธออยากเป็นเจ้าของแบรนด์ เจ้าของแบรนด์ในการทำกาแฟของเธอ เธออยู่เฉยๆเธอจะรู้สูตรกาแฟได้ไหมถ้าเธอไม่